อยากให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งเริ่มจากน้องก็ได้
ชื่อมารีนนะคะ
ค่ะ
จากที่ไหนอะไร
มาจากโรงเรียนนวมินทร์ นวมินทราชินูทิศตรีวิทยาพุทธมณฑลค่ะ
อ่า
ชื่อแพงค่ะ มาจากโรงเรียนมาแตรีวิทยาลัย
จ้ะ
ชื่อเนยค่ะ มาจากโรงเรียนสุกุหลาบวิทยาลัยรังสิตค่ะ
อืม
ครับ ชื่อเฟรมพีรพัฒน์ครับผม
ค่ะ
ชื่อหมอบูมครับ จากทีมบารมีครับ
ชื่อจิ๋วครับ
ค่ะ
แต่ละคนได้รับรางวัล ใน ประเภทไหนกันบ้างแล้วก็ให้แรงบันดาลใจในก็ผลงานของตัวเองนิดนึงสั้นๆเริ่มจากน้องน้องผู้หญิงก่อนเลย
ได้รับเป็นรางวัลชมเชยค่ะ เป็นมุมมองด้านหน้าของการ์ด แรงบันดาลใจเนี่ยได้มาจาก ลายเส้นไทยค่ะ เป็นนำลายเส้นไทยมาประยุกต์ใส่ในงานค่ะ เป็นตัวหลักเลย แล้วก็มี element ต่างๆ ที่สื่อถึงการเป็นไทย แล้วก็มีการเดินทางใหม่ด้วย การเริ่มต้นใหม่ การเดินทางนะคะ อย่างเช่นแบบมีพระอาทิตย์ซึ่งแปลว่าเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีค่ะ แล้วก็หรือว่ามีรถตุ๊กๆที่สื่อถึงความเป็นไทย แล้วก็เป็นการเดินทางด้วยค่ะ
ได้รางวัลชมเชยหลังไพ่ค่ะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากจิตรกรรมในวัดไทยที่ใช้การสีทองกับสีดำเป็นหลัก แล้วก็มาผสมกับลายผ้าไทยนิดหน่อยค่ะ ก็ออกมาเป็นด้านหลังค่ะ
ได้รางวัลชนะเลิศด้านหลังค่ะ แรงบันดาลใจมาจากอ่ายักษ์ในเรื่องรามเกียรติ์ค่ะเป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามารู้จักในเรื่องของรามเกียรติ์หรือว่ามาท่องเที่ยวในวัดต่างๆค่ะ
ครับผมก็ของผมจะเป็นชนะเลิศด้านหน้ามุมมองด้านหน้าครับ ก็ คอนเซปต์ก็จะเอามาจากงานประเภท The Decorative Art ที่เอามาผสมกับเส้นที่เป็น tradition ของไทยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับของผมอ่าเป็นรางวัลชมเชยด้านหน้าไพ่ครับอ่าแรงบันดาลใจเนี่ยได้มาจากคำถามของลูกค้า ลูกค้าจะชอบมาถามว่าหนูจะได้แต่งงานไหมหนูจะมีคู่เมื่อไหร่หนูจะสมหวังในความรักไหม
เป็นคำถามบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนจะถามเรื่องความรัก เราจึงออกแบบในรูปของหน้าไพ่เนี่ยมาเป็นในรูปแบบสัญลักษณ์ของงานแต่งงาน เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและสมหวังทางด้านความรัก
ค่ะ
นะครับมันก็จะพ้องจองกับไพ่ The Love ซึ่งรูปแบบการแต่งงานเนี่ยเราเลือกพิธีสู่ขวัญ นะครับซึ่งเป็นพิธีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือนะครับซึ่งเป็นพิธีกรรมแบบมูแบบไทยๆในสมัยโบราณ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันเห็นภาพลักษณ์แบบนี้ได้ได้น้อยมากนะครับโดยพิธีกรรมก็จะต้องใช้หมอขวัญหรือพราหมณ์ในการทำพิธี ก็จะเปรียบเสมือนเทวดาในไพ่ The Love ครับที่มาเป็นสักขีพยานในการบอกกล่าวในเรื่องของความสำเร็จของคนทั้งสองคนครับก็เลยออกแบบมาในรูปแบบของไพ่สไตล์พิธีกรรมแบบไทยๆครับ
ค่ะ
ของผมได้รางวัลชมเชยมุมมองด้านหลังของไพ่ครับผม
ค่ะ
อ่าแรงบันดาลใจได้มาจาก เรื่องของวัฒนธรรมไทยครับผม
ค่ะ
เรื่องของอาสังทองครับผมตอนนางรจนาเสียบพวงมาลัยครับผม
ค่ะ
เพราะว่าพวงมาลัยจะเกี่ยวข้องกับคนไทยก็คือ เวลาจะไปไหว้พระนี่ครับอย่างสายมูก็จะมีพวงมาลัยมาเกี่ยวข้อง และจะเอาตอนของนางรจนาเสียบพวงมาลัยเข้ามาออกแบบในผลงานครับ
อยากให้น้องๆฝากถึงโครงการนี้หน่อยมูทั่วไทยไปกับ เอ ไอ ว่าจะแบบเผื่อว่าเชิญชวนให้คนเข้ามาดูแอปนี้ยังไงบ้าง
เป็นตัวแทนกันเลยลูกสาวเป็นตัวแทนเลยลูก
เป็นตัวแทน
ฝากเชิญชวนแฟนๆหรือเชิญชวนเด็กเยาวชนรุ่นใหม่
ฝากเชิญชวนหน่อย
อยากให้ทุกคนนะคะ รุ่นใหม่ทุกคนเนี่ย รับรู้ถึงความเป็นไทยนะคะ แล้วก็อนุรักษ์รักษาความเป็นไทยไว้ค่ะ
อืมอีกอีกสักหนึ่งคนก็ได้ครับ
ได้ไหมคะพี่
ครับ ก็สำหรับในวงการการพยากรณ์ถือว่าเป็นการก้าวหน้าอีกหนึ่งขั้นอีกหนึ่งระดับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีแอปพลิเคชันที่เราจะเข้าโทรไปในแอป แล้วก็จะมีหมอดูต้องนั่งรอในการตอบคำถามลูกดวง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วมี เอ ไอ มาแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในแอปเนี้ยตรงมากแม่นมาก คือเราก็ใช้งานง่ายมาก คือถ้าไม่ลองใช้เนี่ยเอาแน่ๆ ยังไงลองใช้ดูครับ เพราะว่าตัวหมอเองเนี่ยก็ลองเล่นมาแล้ว เราเป็นหมอดูแล้วยังรู้สึกเอ้ยทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอสำหรับเอ
ค่ะ
ไอ น่าสนใจมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ครับ
ขอภาพ